อ่า สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา พาทุกคนนะครับซ่อม power คลาส D รถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นไส้ สองพัน วัตต์นะครับของ Power X-Ray นะครับ ตัวนี้ก็อาการนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูต้นคลิปนะครับว่าลูกค้านะครับถ่ายอาการมาให้ดูนะครับ เป็น อาการก็คือเวลาเปิดสวิตช์ power แล้วนะครับ ไฟสีแดงตัวนี้ครับกระพริบปิ๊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 บนะครับ แล้วก็เครื่องไม่ on เป็นสีฟ้านะครับ ก็ นี่นะครับของ X-Ray นะครับ โอเค อ่านะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ได้ทำการเช็คแล้วนะครับ ภาคจ่ายไฟดีนะครับ นะครับ เพราะว่าอาการเนี้ย อ่า บอกก่อนเลยว่าคลาส D เนี่ย ถ้า ไฟแดงกระพริบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหลอด แอล อี ดี เนี่ย หน้าเครื่องกระพริบปิ๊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 บนะครับ แล้วก็เครื่องไม่ on นะครับ แสดงว่า ตัว MOSFET นะครับ ฝั่ง output เนี่ยมันช็อตนะครับ อยู่แน่นอนนะครับ ตั้งแต่คาปานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ซีกนี้คือเป็นซีกขยายนะครับ นี่ ภาคขยายนะครับ ส่วนนี้ก็ภาคไฟนะครับ ประมาณนี้เราไม่ได้ไปดูภาคไฟเลยนะครับ เพราะว่าภาคไฟปกติแล้ว ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็แนะนำก่อนว่า นี่หลอดไฟอย่างที่ผมแนะนำนะครับ นี่หลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เอามาต่อคอมนะครับ ต่อคอม ก่อนที่จะคีบแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเป็นการ save นะครับ ไม่ให้ชุดภาคจ่ายไฟมีอะไรเสียหายนะครับ ถ้ามันมีการช็อตเนี่ยหลอดไฟมันก็จะติดสีแดง หลอดไฟก็จะติดสว่างจ้าเลยนะครับ มาดูกัน อันนี้ก็ ผมได้เช็คแล้วนะครับ เบื้องต้นก็คือเจอ MOSFET เสียนะครับสองตัวนะครับ ถอดออกหมดเลยนะครับ ถอดออกแล้วก็วัด วัดทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ โดยใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ วัดตัวนี้นะครับ สรุปก็คือ MOSFET มันเสียข้างละตัวนะครับ เสียข้างละตัว นี่นะครับ MOSFET เป็น MOSFET เบอร์ ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ นี่ผมใช้กล้อง GoPro ถ่ายนะครับ มันก็เลยซูมไม่ได้นะครับ เอา GoPro ถ่าย นะครับ ซูมไม่ได้ แต่ว่ามันได้เลนส์กว้างนะครับ ถ้าเป็นมือถือถ่ายมันได้แคบๆนะครับ มุมมันแคบ ครับนี่นะครับ ไอ เอฟ หกสี่ศูนย์ สองตัวนะครับ ข้างละตัวนะครับ มันช็อตข้างละตัวนะครับ ช็อตยังไงเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้คือมันเสียนะครับ เอาเครื่องวัด MOSFET วัดก่อน ปึ๊บ นี่นะ นี่เห็นไหมครับ ช็อต นี่ครับ นี่ วัดเป็นตัวต้านทานเลยนะครับ ช็อต แต่ทีนี้ถ้า อันนี้คือมันเสียเนาะสองตัว เดี๋ยววัดให้ดู เสียทั้งสองตัว ถ้ามีเครื่องวัดตัวนี้มันซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมง่าย ซ่อมมาดูปึ๊บ นี่เห็นไหมอันนี้ก็ช็อต นี่นะครับ มันมีทั้งหมดข้างละ เอ่อหกตัวนะครับ สิบสองตัวนะครับ มันเฟด แต่มันเสียสองตัวนะครับ มันเหลืออยู่สิบ มันดีอยู่สิบ ทีนี้ก็เอาตัว ตัว ตัวที่มันมันไม่เสียครับ มาวัดดู อีกสิบตัวเดี๋ยวผมเทสให้ดู ถ้ามันไม่เสียมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ นี่มันขึ้นคำว่า MOSFET ครับ N E mod mod นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ MOSFET นะครับ อันนี้ก็คือดีนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็ใส่เข้าไปสองตัวนะครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปสองตัว ตัวใหม่ก็ก่อนจะใส่ก็ test นะครับ นี่ test ก่อนเลย test ค่านะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนมากคลาสดีมันจะเสียไม่หมดหรอกครับ นี่แบบปกติทั้งหมด เอ่อ เสียสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ส่วนอันเนี้ยไม่เสียนะครับ แล้วก็เอออีกลืมนะครับ อีกนิดนึงนะครับ อ่า มันจะมีตัวเสียอีกนะครับ พวกทรานซิสเตอร์ไดนะครับ แล้วก็ อ่า ตัวต้านทานนะครับ ตั้งเยอะเลยครับ นี่นะครับ นี่ไหมครับ ตัวเล็กๆนะครับ สามขาที่มันอยู่ตรงเนี้ย นี่นะฮะ ที่มัน อ่า ผมวัดแล้วนะครับ พอถอด MOSFET ออกหมดแล้วนะครับ ก็สรุปว่าไฟเลี้ยงคาเกตฝั่ง ฝั่งนี้มา ซีกนี้นะครับ มาปกติเลยนะครับ ความถี่ออกปกตินะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไฟเลี้ยงคาเกตไม่มานะครับ ไฟเลี้ยงคาเกตไม่มา จากที่ผมเช็คก็เจอตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานคาเกตเสียสองตัวนะครับ เสียสองตัว แล้วก็ อ่า ตัวต้านทาน สิบ เค นะครับ เสียหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นไดโอดนะครับ ไดโอดค่า หนึ่ง N อ่า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แปด นะครับ ตัวนี้ สี่ หนึ่ง สี่ แปด นะครับ หนึ่ง N สี่ หนึ่ง สี่ แปด นะครับ แล้วก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ทรานซิสเตอร์ไดสามตัว ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันไม่ใช่มือถือเนาะ มันซูมไม่ได้นะครับ ซูมไม่ได้จริงๆด้วย สามตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์ไดเสียสามตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับ ชุดใกล้ๆตัวนี้ครับ บริเวณเนี้ย ที่มันเป็นสามขาครับ เดี๋ยวผมหนีบให้ดู ตัวเนี้ย เนี่ย มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็เอามาแปะด้านข้างคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มุมนี้นะครับ ผมถ่ายเอามือถือถ่ายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมมาลอง on ไฟให้ดู แล้วก็ลองวัดไฟให้ดูนะครับ ว่า อ่า แต่ละฝั่งมันเป็นยังไงนะครับ วัดไฟ ขั้นแรกก็เปิดเครื่องครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับไฟติดสีฟ้าแล้วนะครับเครื่อง on แล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำการวัด แรงดันนะครับแรงดันไฟเลี้ยงขาเกตนะครับ ไฟเลี้ยงขาเกต แรงดันไฟ สองฝั่งก็ ประมาณนี้นะครับปึ๊บ หนึ่งร้อยห้าสิบสองโวลต์นะครับ ทีนี้เรามาดูแรงดัน ไฟเลี้ยงขาเกตกัน ปึ๊บ ห้าโวลต์นะครับอยู่ขาละห้าโวลต์นะครับ นี่ฝั่งนี้ครับ ดูตัวนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับแรงดันออกแล้วครับห้าโวลต์เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูความถี่นะครับปรับความถี่นะครับดูความถี่ ปึ๊บ เนี่ยร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ด เค เฮิรตซ์นะครับฝั่งนี้ก็ต้องเหมือนกัน นะครับ นี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เค นะครับคือหลายๆคนเนี่ย ถามผมเข้ามาว่าเช็คหลังจากเช็คแล้วเดี๋ยวผมปิดไฟ หลังจากเช็คแล้วนะครับ เอ่อเจอ MOSFET เสียนะครับโอ้ดีใจนะครับเครื่อง on นะครับถอด MOSFET ออกทั้งหมดนะครับดีใจนะครับรีบเอา MOSFET ตัวใหม่นะครับเอา MOSFET ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวที่มันไม่เสียนะครับใส่เลยนะครับโดยที่ไม่ได้วัด แรงดันไฟเลี้ยงขาเกตเลยนะครับ จริงๆเนี่ยเวลาเรา เช็คนะครับถอดออกหมดแล้วเนี่ยแล้ว on เครื่องดูแล้วเครื่องมันติดเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจนะครับให้เราทำการเช็ค MOSFET ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็แยกตัวดีตัวเสียออกมานะครับ ถ้าใครพอมีงบหน่อยก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้ครับแต่ถามว่าตัวเนี้ยของผมมีเครื่องเครื่อง test เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหมดนะครับพวก MOSFET output นะครับผมก็เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันเสียนะครับ เพื่อที่จะได้ประหยัดให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อตัวเนี้ยทรานซิสเตอร์ได้เนี่ย เปลี่ยนทั้งหมดนะครับยกชุดเลยตัวนี้ชุดนี้นะครับชุดได้เนี่ยเปลี่ยนทั้งหมด แล้วก็ ให้เรามาเช็คนะครับแรงดันแต่ละขาเลยนะครับ แต่ละขาเลยว่าไฟมันมาทุกขาไหมนะครับขาหนึ่งนะครับขาหนึ่ง มันจะเป็นขาฝั่งเนี้ยเอ่อ นี่ละ ขาฝั่งนะครับขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งไฟเลี้ยงขาเนี้ยนะครับ ว่าไฟมันมาถึงห้าโวลต์หรือเปล่านะครับ ไฟมาถึงห้าโวลต์หรือเปล่าแล้วก็ไฟมาแล้วมาทุกขาแล้ว วัดดูความถี่ด้วยนะครับว่าความถี่มาเหมือนกันทุกขาไหมทุกตัวไหมนะครับถ้าทุกอย่างมาแล้วความถี่มาแรงดันไฟเลี้ยงขาเกตมา ไฟขากลางมา แสดงว่า ระบบพร้อมที่จะ ใส่ MOSFET แล้วนะครับเราถึงจะนำ MOSFET มาใส่นะครับอย่างตัวเนี้ย ก็คือพร้อมแล้วนะครับเพราะว่าที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ที่แรกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมันจะเสียเยอะไหมนะครับแล้วก็มันอาจจะเสียเวลาในการที่ทุกคนต้องมา มานั่งดูว่าเออผมต้องไล่ตัวนั้นตัวนี้นะครับมันเยอะผมก็เลยสรุปเลยนะครับมาสรุปให้ฟังว่า ตัวเนี้ย MOSFET เสียสองตัวแล้วก็ทรานซิสเตอร์ได้สามตัวนะครับแล้วก็ตัวต้านทาน แล้วก็ไดโอดแค่นี้นะครับฝั่งนี้เพราะว่าไฟฝั่งเนี้ย ที่แรกเนี่ยวัดแล้วมันไม่มานะครับ ก็เลยมาไล่เจอพวกทรานซิสเตอร์แล้วก็ตัวต้านทานมันเสียนะครับโอเค เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะลองใส่ MOSFET นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วผมมา test ให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็หลังจากที่ผมใส่ MOSFET ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ไฟติดแล้วนะครับอันนี้ก็ MOSFET ก็ใส่ทั้งหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีการกินกระแสเยอะนะครับ นี่หลอดไฟก็ไม่ได้ติดสว่างนะครับนี่หลอดไฟก็ไม่ได้ติดนะครับ ถ้า MOSFET มีการ leak หรือว่ามันยังช็อตอยู่เนี่ย หลอดไฟจะมีการกินกระแสนะครับ นี่ก็ ถือว่าปกตินะครับเดี๋ยววัดอุณหภูมิให้ดู นี่ก็เพิ่งใส่เมื่อกี้นะครับ สามสิบสี่องศา สามสี่ สามสาม นี่ครับ แล้วติดตัวเลยอุณหภูมิประมาณนี้ครับอุณหภูมิ สามสอง สามสองสามสองสามสองสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับว่ามันดังไหมนะครับ นี่ก็ ถือว่าผ่านแล้วนะครับก็จะแจ้งลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้า ว่ายังไงนะครับโอนตังหรือยังไง เนาะจะได้ส่งกลับนะครับ เพราะว่า ถ้ามีเวลาก็ได้ทำคลิปให้นะครับบางเครื่องก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ โอเค นี่นะครับดังแล้วครับ นี่ต้องขอบคุณจากนะครับอย่างทางสตูดิโอนะครับ พี เอส พี อู นะครับก็ อนุเคราะห์ให้ใช้เพลงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการ test เสียงให้ฟัง ถือว่าผ่านนะครับ เคสนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่สนใจ จะส่ง power มาซ่อมนะครับ หรือว่า สอบถามนะครับ หรือว่าจะ ส่ง power มาโมนะครับ แปลงจากคลาส D ขับเบสอย่างเงี้ยครับ เป็นขับกลางนะครับ ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ เพจ ปากชมเล็ก Sor Electronic นะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ก็เป็น Sor Electronic นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ